สีส้มจ้ะสวยๆจ้ะ
ก็จะพอที่
ฮ่านี่นะ
งามอยู่เนาะ
บ้าน พอโมเก็บจ้ะมานี่ สองดอกเอาลุยลุย
ไม่มีกระตอมเหมือนกันเนาะเดี๋ยวมันยุบเลยเพิ่นถึงน้ำ
อันนี้แค่นี้เนาะ แดงองตรงค่ะ ก็แดงจ้ะ
ครับผม
ไต่คอนดีอยู่นี่
ไก่คอน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่31เด้เนาะ
แม่นครับผม
31 พฤษภาคม 2568จ้าวันสิ้นเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับผม
หลังจากที่เมื่อวานเราบ่ได้พอกันเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กไปธุระเนาะ
แม่นครับ
พาลูกสาวไปหาหมอจ้า วันนี้ก็ลูกสาวปกติเดินทาง กลับไปทำงานเนาะ
แม่นครับผมไปทำหน้าที่คือเก่าครับผม
จ้า จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ามื้อนี้บรรยากาศก็ฝนตกตกแต่เมื่อคืนตกแบบแห้งแบบหนักเลยจ้า จ้ะมื้อนี้พี่กัดเฮาสิพาไปไสอ้าย
มื้อนี้ว่าสิ ขึ้นภูจองครับผมตำบลนาคาอำเภอพุทธจังหวัดอุบลครับผม
จ้ะ มาเปิดคลิปอยู่ข้างทางเนาะ
แม่นครับผม
รอแมวหน่อยแต่แมวหน่อยว่าสิมานำกลจ้ะไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมาอันบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
เฮ็ดหยังกิ๊ก
ก็แดงจ้า
กอแดงครับผมบาดนี้อ้าว งามๆครับผม สองดอกแรกแหกหมาน โอ้กอแดงก็เริ่มออกแล้วครับผม
ออกเป็น สองดอกเล็กแหกหมานจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดกอแดงจ้า
ดอกงามเลยครับผม
นี่อีกดอกนึงอ่ะ
ไปได้
นี่ของกันนะ
นี่บรรยากาศกับฝนตกดิน
เอ้ย จ้ะ
ครับผมฝนตกแห้งมาแต่คืนนี่ครับผม แบบแห้งเลยครับเมื่อคืนนี้
อุ้ยนี่อีกดอกนึงอ่ะ
ตกจนหอดยามมื้อเช้า
ได้ออกเสือกันฝนไหมเนาะ
แม่นครับผม
เสือกันฝนก่อน้ำขาดเบิดละพี่น้อง จ้ะ
โอ้มาโดเดอยู่ ดอกเดียวจะไหนเนาะพี่น้องครับเห็ดละโงกขาวดอกงามนี่ครับผมเนี่ย
พอแล้ว พอแล้วไอ้พอแล้วพอแล้ว
ของงามๆครับผมบาทนี้เอ้ย
เป็นจุ่มเป็นหมูเลย เป็นจุ่มเป็นหมูเลยจ้ะ
เห็ดผึ้งแดงขาลายครับผม
เนี่ย
เอาไปขึ้นมามือนึงก็ ยังเหลืออยู่ครับผมนะ
พี่ หลายดอกอยู่เลยไอ้
หลายอยู่ครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาลุยลุย
ไม่มีกระตอมเหมือนกันเนาะครับเห็ดผึ้งเขาเนาะ
ตอมคือกันไอ้
เป็นหอมครับผม
เออ จ้ะ สามดอกข้างหลัง เบียนกันไว้กระป๋อม
<laughs> ขาคือแตกแต่เพิ่นฟันหน้าแหลงเนาะ
แม่นติล่ะ ขาแตกเบิดเอาโลดได้ดอกได้ก็ได้
บ่ใช่กินทาผิวบ่
คืออยู่แต่ว่าขาอ้วนดีได้หลาย อีกจ้ะ แตกคือกันบ่นี่บ่แตกเนาะ
อวบอยู่ครับ
บ่แตก
มึงมันนี่
อุ้ย
คนไหนคือหาของลุมนั่นน่ะ
ขาคืองามแต่เหลืองทอง เนาะ
แต่ยังสีครับผมนี่
สีเหลืองทองเลยค่ะ
แบบงามครับผม
ปาด จ้ะอันนี้ก็นอนท่านไหนตื่น อีกนี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยแม่งก็กิน
ดอกน้อยๆพวกไว้ด้วยกิ๊ก
จ้า
นี่
เรื่องขาลาย อะไรคูหน่อยเนาะ
นี่ครับกำลังไปทางครับ
พอดีพอดีเลยจ้ะ
อยู่ข้างหางใหม่
อีกดอกหนึงจ้าอู้ดอกนี้อวบดีเนาะอายเนาะ
แม่ไม่ต้องก็ขึ้นมานำหลายครับ
เป็นมาหลายเตียนจ้ะ ละโงกจ้าคือมาอยู่ผู้เดียวเนาะเพิ่นนี่เนาะ บ่หยานยังเลย เขาหัวหยองจ้าหรือว่าเพิ่งเขาหน่อยพี่อีกดอกอ่ะ
เอามาเลยเด้อสองคนได้อยู่ข้างกันนะเมื่อกี้
เห็นอยู่ เอาเลยก็เอาเลยตัวไม่มีตอมเป็นเซลเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ เจอกันละจ้า
เพคู่
แพ็คคู่
นี่
หัวแดงจ้า
โอ้คือแหงครับผม
นี่ดอกนี่จ้ะ
กำลังเหลือมาเฮ็ดกอ
นี่จ้ะ อีกจ้ะ พี่อีก
เหลืองยุบเลยเพิ่นถือ
เอออันนี้แค่นี้เนาะดอกสีใหญ่ๆนะจักหน่อย แดงองตรงขาใหญ่ๆยาวๆจ้ะพี่น้องอีกดอกนึงไอ้ พี่ นั่นก็แม่นมันเห็นแดงๆ
แม่น
ต้องลบไปเบิ่งเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่ากายมาแล้ว <laughs> กายมาแล้วแล้วใส่เกียร์ถอยไป จ้ะ แม่นเลยจ้ะพี่น้องบ่ทันได้ย่างปานใด จ้ะพี่อีกดอก จ้ะ พอดีงาม
พอดีงามครับผม
จ้ะ พี่อีกดอกไอ้
คือฝนกระแทกนี่สีจืดเบิด
บ่เจอปานใดนะดอกพุ่นน่ะ
งามเนาะ
งามจ้า พี่น้องว้าย
ให้ละเอียดไป
จังว่าติล่ะ
โอ้เนี่ย
มันอยู่ใต้ใบตองน่ะ
พุ่นโอ้ย
เมื่อกี้ว่าแต่เฮ็ดกอเห็นปลายแดงๆหน่อยหนึ่งเอาเลยไปนี่
เอาเลยไม่คิด
ว่ามันเฮ็ดกอจะเห็นแดงๆหน่อยหนึ่ง
ลิปสติกครับผม
รถแม่นลิปสติกจ้ะ นี่ก็โดนได้นี่เขี่ยลง
<laughs>
กำลังเห็นเนาะลิปสติกเนาะ
ครับ
หลอดหน่อยแห้งจ้ะพี่น้อง งานแบบพริกซุก
<laughs>
แดงดีแห้งจ้ะ อึ๊บใส่ตาก่อน อันนี้เป็นยังไง เอาถุงเท้าออกก่อน ขันบ่เห็นนี่กระบาลแต่หน่อยเนาะ
ครับ
จ้ะ นี่จังมันเฮ็ดกอจ้ะพี่น้อง อาดขายาวแห้งจ้ะเอามัน อีกดอกจ้ะก็แดงจ้ะ
ดอกบางเนาะเพิ่นเนาะ
จ้ะ จ้ะก็แดงจ้ะ แดงขาลายบ่
แม่นครับ
เอา
เอ้า คือลมคอลอ
เขาเคลียร์ไปแล้วบ่
เนาะ
นี่จ้ะพี่บานเพิ่น
บานเบาดอก
บานหน่อยแห้งเนาะที่แม่นเขาเคลียร์ไปแล้วอ่ะ แดงขาลายจ้า งามอยู่เด้อจ้ะ
เห็ดชมพู่ครับผมโอ้
ชมพู คนดอกไม้ก็มี
โอ้ยเห็ดอะไรก็มีครับผม
เอาภาพไหม
หมดไปอีก
หลายอยู่มันห่างไกลกัน อู้สามคนตัวนี้เนาะ
<laughs>
นึกว่าสอง
ลงไปนะกิ๊ก
ดอกนี้ปลูกไว้เนาะ ดอกนี้โดน
อู้เขาเหยียบดอกหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ไผเนาะ
แต่เลยผู้ใดผู้มาก่อนเอาบ่ได้ดอกเอาเป็นเสือซะ ถ้าบ่แม่นโดนสิบล้อทับ <laughs> แบนแหงเกินไป ใครอยู่บ่เหยียบดอกนี่ นี่อีกจ้ะ ก็ที่อีกไอ้
โอ้มันสองดอกงามเนาะ
งามงาม อุ้ย
เอามีดไปคมเอาแล้วบัดนี้
โอ้ย อันนี้บานนะจ๊ะแต่ว่ายังสวยอยู่ ยังถือเมียดด้วยจ้ะพี่น้อง จ้ะ
เปิดเบิ่ง ดอกเดียวเนาะ
กำลังสวย จ้ะ
ดอกน้อยๆเพิ่นก็มี
ดอกนี้แบบสวยจ้ะ
โดดเด่นแฮง
ยังสวยโดดเด่นเป็นสง่าบ่
<laughs> โอ้พี่น้องเพิ่นมาหลายต้องฟังเสียงเพิ่นเอิ้นกัน
จ้ะ
ใส่ตาสองเด้อครับผม ตาแรกเต็มแล้วครับผม
เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้วครับผม ลุ้นกันอีกครับผมตาสองที่ ได้เต็มบ่ครับมื้อนี้ ไปครับผม
ลิปสติกจ้า
หนึ่งหลอด
ชมพูจ้า งามๆเลยจ้า ดอกนี้จ้ะสีดอกนี้ มีเยอะอีก
เสร็จแล้ว อยู่ในไหมพุ่นครับผม
ไต่คอนดีอยู่นี่
ไก่ขอน
จ้ะ สองดอกเลยนี่ สวยๆหน่อยเนาะ
แม่นครับนี่โกเด้น
สวยๆจ้ะ นี่จ้ะ อีกดอกจ้ะ อวบดีจ้ะ อีกดอกนะ บัวแดงแต่ว่าดอกไงเนาะ
แม่นครับเพิ่นดอกงา
พี่อีกดอกนึง จ้ะ อีกจ้ะ อ้าว นี่หน่อยเอิ่นนะพี่น้อง ดอกเอ้า
<laughs>
ดอกคนอยากออกก่อนจ้ะ
คุณดอกเมื่อกี้
ได้ละ
แน่นให้แดง ใส่ไปตอง เกี่ยวปองนี้เลย
แม่นบ่
แม่นแม่น
กระปองนั้นเลยบ่
ดอกงามอยู่เด้เอาปองนี้เลย
<laughs> จ้ะ โอ
น้อ้งดำครับผม
ยน้องดำแพ็คคู่ ว่าสองได้สามพอได้อาย
เฮ็ดคู่เพิ่น เนาะ
เปิ้นแถมพอ นี่จ้ะเอ้าไม่คิดว่ากระตาว่างเลยตอนนั้นอาย
ติงเลยบ่ เบิ่งแน่ครับติงเฮ็ดไว้แล้วบัดนี้
<laughs> นี่ บ่เห็น
<laughs>
คิดเมื่อยขนาดได้จ้ะพี่น้องนี่
เป็นไปเมื่อยจังได๋ดอกครับมัน
จ้ะ เด้อเอ้าโดนบ่คือเป็น โดนบ่เอาเนาะ
เอาบ่ได้เนาะเอาดอกงามๆ
เอาดอกนี้ อึ๊บปื๊ด จ้ะสวยอีหลีจ้ะ สีขาวจ้ะ สีอีกดอกนึง ไปใส่กันค่ะพี่น้อง
เห็นเพิ่นอยู่ไกลกันครับผม
เสียนเพิ่นมาไต่ก่อน เนาะ
นี่ครับ พี่น้องเพิ่นขึ้นมานอนไต่กันหลายอยู่ครับนี่เอาดอกนี้ก่อนเป็นหยัง
ไหน ใช่ล่ะ
นี่บ่เห็นบ่
บ่เห็นเมื่อกี้เห็นดอกนี่
เอา
บ่เห็น
เปิดดอกให้แน่ เอาเริ่มจิกบ่
บ่เห็นดีๆตัวละค่ะ
บ่
เห็นดอกไหนพี่เด้
นึกว่าเห็นติ
บ่
เปิดดอกนี้นี่ โอ้ นึกว่าเมื่อกี้เห็นนะครับบ่หัน
เห็นดอกนี้
ดอกบ่หันเพิ่นเห็นดอกพี่
เราหันบ่เห็นเป็นบางๆเนี่ย สีเหลืองจ้า
เหลืองทอง
เหลือง อร่าม
จ้า ดอกมันใหญ่ปานใดเนาะ
เหลืองสมจ้ะ ว่าไงก็ดีใจที่เจอกัน ก็คิดว่าเพิ่นดำแฮะ ก็เพิ่นผึ่งดำเนาะอ้าย
<laughs> ดำแบบคือจังโดน
ไม่สวยอยู่ เอาอีหยังคือแปลกๆอ้าย
ใช้แนวแปลกเพิ่น
นี่ดิ
โอ้
นี่
ว่าแนวใดเนาะนี่เนาะ
แปลกบ่จ้ะวะ
ศิลปะตัวนี้
จ้ะ น้องดำจ้ะแพ็คคู่ จ้ะ น้องดำ แดงหลังเตะจ้ะ น้องดำจ้า คุณอีกดอกนึง คุณอีกดอกนึง จ้ะ จ้ะ
อยู่บ่
ไข่
โอ้
อู้
บ่ได้ดอกตุ้ม
อะไรต้องอายเป็นเชื้อ
เอาตูมเพิ่นตูมงาม
แต่เก่าเขาเอาบานเป็นเชื้อเนาะอันนี้เพิ่นจากได้ไข่เป็นเชื้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ดอก สองจุ่มจ้ะ น้องดำอีกจ้ะ
เข้มเนาะห่มนี่เนาะ
จ้ะ ดำเข้มบ่
ดำเข้ม
จ้ะ
ก็บ่เข้มแห้งดอก
อีกจ้ะ ยังอีกได้ อีกจ้ะ มันจะเฮ็ดเลยจ้ะนี่
<laughs>
โอ้ย ไม่ตองจะมันติด อีกจ้ะ
บาดนี้ดอกน้อยๆก็มีครับผม
มันเบิด
มันเบิดบ่ บางใบตองก็มีเนาะ
จ้ะ เห็นน้อยๆดึงขึ้นมาดอกไงเนาะ นี่ นี่ เอาไหม ตัว
ยังบ่ตัว <laughs> ชัดเจน สอง งามเป็นงามด้วยกัน
จ้ะ
ใหญ่โป๊กคนเดียว
ตัวไปพอกีกบ่ของดำ
<laughs>
โอ้ <laughs> ตักตุ๊กตูน ตุ๊กตูนตุ๊กตาขาเพิ่น นี่ก็แม่นตัวนี้ จ้ะ เป็นเหงาเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่ไอ้ งามเลยเด้อเนาะ จ้ะ อีกจ้ะ
โอ้ย
สวยมากเลยจ้า โอ้ยบ่พอเป็นโมเลยจ้ะพี่น้องเอา
ยายมันเป็นยังไง
เอาแม่นะ ไม่ดอกเดียว พอใครบ่ไอ้
ใครเป็นน้ำครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
โอ้ยแม่นดีจ้ะ เห็นเป็นเปื่อนๆนึกว่าบ่แม่น แม่นอยู่จ้ะของแท้อยู่จ้ะ เอ้ย
เบิดเบิ่ง
เห็นคนละดอกจ้ะพี่น้อง
แยกกันเลยเนาะ
จ้ะ1 2 3 4 4ดอกที่อีกสอง เมื่อกี้เห็นอีกสองดอกนี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ มื้อนี้หลายแต่หมู่หนึ่งหมู่สองเลยอ้าย
เนาะ
เป็นจังซี่เนาะเฮา
บ่เห็นหมู่หาหมู่10เลยครับ
<laughs> หมู่หนึ่งอีกแล้วจ้า
<laughs>
<laughs> ก็เอาตัว
ครับ
นี่อีกหมู่หนึ่งอ๋อเทละดอกเก็บไปเลยๆก็สิได้หลายเองหลาย
<laughs> มาพอที่คือแล้วครับบัดนี้
พอแล้วจ้าพอแล้วบัดนี้หมู่หลายดอกนี่จ้า
โอ้ผลครับผม
หมู่ใดนี่หมู่สองหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดโอเคหมู่เจ็ดอ้าย พอหมู่เจ็ดล่ะมื้อนี้
<laughs> เกี่ยงดีเนาะ
เกี่ยงตัวฝนหำเพิ่นเบิดเกินอ้าย
ดินกับว่าโป่งใสครับผม
นี่
มีการเช็ดพอ
<laughs> พอของงามกันแนวนั้นตัวว้าวบ่ได้ท้องเสาจ่อย
ไม่เป็นไร
จ้ะ จ้ะ
สีแดงแป๊บเลยครับผม
ลิปสติก
<laughs>
จะได้แต่โมบ่ใหญ่เนาะ
นี่ครับ
บานเบิด
ผลเนาะ
บานเบิด
พูดครับผลบานเบิดครับผม
เอ้ย พอแล้วจ้ะพี่น้องพอแล้ววันนี้เป็นจุ่มเป็นหมูแล้วจ้ะวันนี้
<laughs> หมูได้
หมูได้นี่หมูห้านี่นะ
<laughs> งามอยู่เนาะ
บ้านเลขที่ห้าหมู่ห้านี่อ่ะนายลูกนะมาสิท้าย โอ้ หมู่ห้ายังอีกได้อ่ะ
อยู่นี่ป่ะ
นี่อีกมีอยู่แนมเห็นอยู่
ดี พูดต่อไปพูดอีกเด้อครับผม
เห็นอะไร
แต่ว่าบานเพิ่นก็มี
หลายดอกเติบอยู่ มันบ่จุ่มคือจังม่วนนี่ โอ้โอ้โอ้กีดกันนะพี่น้องมันหก
นี่ อันนี้บ้านเพิ่นสิบ่เอาครับผม
บ่ทันเอาบ่เอาดอก เอาจุ่มก่อน จ้ะ อีกทางไหนอีก ไปทางไหนเนาะ
ไปทางพุ่น ไปทางพุ่นไปทางพุ่น พุ่นครับผม เมื่อกี้นี่
สามบ่อย
เป็นที่นี่ นั่นหมู่สอง
หมู่สอง อีกจ้ะมันก็สองคือกันอ่ะ โอ้ หมู่สองจ้า สีส้มจ้ะ จ้ะ อุ้ยฝอแดงแกงหวานจ้า นี่
พ่อมกำลังเนาะผมแถวนี้
นั่นจ้ะ
นี่ครับผมเบิ้งน้ำกันครับผมมันกำลังเกิดซ้ำเลยครับผมนั่นเอง
ถ้าเขาบ่เคลียร์เบิดกันยัง
คนดีเมื่อกี้ครึ่งๆคนละ แม่น
สี่ดอกจ้า
โอ้งามครับผม เบิ้ง ดอกกำลัง งามเปาะๆเลยครับผม
จ้ะ
ยังบัดนี้
มีสองที่ละ
โอ้ยสงสัย
ไอ้ว่าดอกหนึ่งแต่ว่ามีสอง อยู่เฮียงกันจ้ะ
สอง
จ้ะ สองดอกแต่ว่าเนี่ย นี่จ้ะ
ดอกใหญ่กว่าหน่อยเนาะ
นี่ก็โมบ่นี่
ใหญ่กว่า
อึบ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 
โอ้
เอา
ขาพอแห้ง
พอดีแมงมุมออกไปกำลังสิเกาะแมงมุม อีก
อุ้ยขาใหญ่ขนาดครับ
อู้ขางามเนาะ นึกว่าแมนบ่แมนตัน กอแดงจ้า
ขางามเนาะ
ขาอ้วน สวยงามจ้า อีกดอกนึงจ้า กอแดง เอ้ยพอละป่านนี้โมเมนหมู่หนึ่งหมู่สองอันนี้หมู่ใดเนาะนี่ หมู่สองสี่หกแปดหมู่แปดอยู่ตัวละข้างล่างอ่ะอีกสองดอก สีส้มจ้ะสวยๆจ้ะ
เขาจะพอที่หมูที่ใหญ่เนี่ยครับ
เป็นหมู่คือบ่ดอกงามๆนี่บ่
นี่ครับ จุ่มกำลัง
ก็ดีนะ
พอดีครับ มาถึงบานกับโบบานด้วยครับเดี๋ยวนี้
ขาไม่ยาว ขาพอดี ข้างหลังไอ้เด้อ สองดอก ใหญ่แน่นะ
นี่ครับ
ไอ้กับเนาะคู่กัน
ห่างไม้หัดเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
พูดหมู่สามครับพี่น้อง
หมู่สามจ้า หรือว่าอยากพอหมู่30ก็บ่แม่นเนาะ
หมู่สามดอก
พอหมู่สามดอกพี่น้อง แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆจ้ะหลายๆเองเนาะ
ครับผม มองละดอกเก็บไปเรื่อยๆก็ยังได้หลายถ้าเห็นดูๆ
จ้ะ
มันแดงแปดถึงเนาะบัด
ลิปสติก ตัวนี้บ่ได้แล้ว
ดอกมันหมูมันบ่ เป็นเสือไป
เป็นเชื้อไป จ้ะได้สองหลอดจ้ะ หนึ่งดอกจ้ะ สีแดงจ้า หลอดลิปสติกหลอดใหญ่เนาะ
แม่นครับถ้าได้จังสีนิ้วขาดกระเด็นพี่น้อง
ขากลับ เพิ่นให้หลอดใหญ่จ้ะทั้งบ่หลายเนาะสองหลอด
ครับผมสิพาหาอวยลงเหรอครับผม
เหลือหมูสี่นี่แม่นบ่
แม่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ จ้ะ
อุ้ยเห็ดองค์นกพี่น้องออกอีกแล้วครับผม
โอ่งนกจ้า คุณอีกสองอ่ะ
<laughs> ไม่ เห็ดองค์นกกำลังออกมางามๆครับผม
จ้ะจุ่มๆเลยจ้ะ ผึ้งขมิ้นน้อยหรือว่าผึ้งตอง เป็นโกเลยเนาะไอ้เนาะ
โอ้เป็นกอเลยเนาะ นี่ไงครับ
จ้ะ หมูสองอีกจ้าทางลง
<laughs>
สีเหลือง จ้ะ
สีเหลืองอีกครับผม เหลืองเกือบงะแล้วล่ะครับผม
สีบานนะเนาะ
สีบานครับผม เอาบานเพิ่นไปตำปนในไม่คิกบัด สิผ้าอวยลงนะครับผมลงจากหลังผู้ครับผม
ลูกงานก่อนแล้ว
แม่น
แมวน้อยแมวน้อยกับบ่าบ่อย่างก่อนล่ะ จ้ะ อันนี้เต็ม
ตาหน่อยเต็มนะครับผม ตัวนี้ก็ เกือบเต็มครับผม ไป ครับผมสิพากลับบ้านเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผมมาเบิ่งผลงานเมื่อกี้ขึ้นผู้จองครับมื้อนี้มาเบิ่งครับผม ผลงานวันนี้ครับผม
งานวันนี้จ้า กระตาเอามา3หน่วยได้ใส่2หน่วยเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่ามันอยู่จ้า เป็นเห็ดละโงกแดง ละโงกแดงละโงกเหลืองเห็ดกอแดงเนาะ
ครับผม
เห็ดกอแดงเห็ดผึ่งชมพูก็ได้แน่อยู่จ้าแต่ก็บ่หลายเนาะผึ่งเขาดงก็บ่หลายเด้อจ้าได้ดอกสองดอก ผึ่งแดงขลายก็มีแน่เล็กน้อยจ้าผึ่งแดงข้ามมื้อนี้บ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะเห็ดบดินก็มีเห็ดบานก็มีเด้อค่ะอยู่ทางล่างกระตาใหญ่นี่ส่วนกระตาหน่อย มีแต่เห็ดตุ่มๆล้วนๆเลยจ้ะ หมานสุดยอดคือเก่าจ้ามีแต่ดอกสวยๆจ้า
มาสามตาได้ใส่สองตาครับมื้อนี้
แม่นจ้า หาบได้จ้าสองตาแต่ว่าบ่ได้เหลือหาบเนาะ
แม่นครับผม
จ้าผลงานคลิปวันนี้แล้วจ้าเป็นคลิปของวันที่ 31 พฤษภาคม 2568แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึงเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้ะเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย